สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง นักตกปลาทุกๆท่านนะครับสวัสดีไปทาง พี่น้องทาง YouTube ที่กดติดตามรับชมนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับมาบอกวิธีการเปลี่ยนลูกปืนซิ่งนะครับผม เป็นการเปลี่ยนลูกปืนซิ่งของซาดิสนะครับเป็นลูกปืนซาดิสนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น ยี่ห้อลอกคูบ้านะครับ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าร้อยนะครับ อันนี้ลูกค้าเขามาให้เปลี่ยนนะครับผม อย่างแรกเราก็ถอดออกมาเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ อย่างแรกเราก็ถอดออกมาเลย นี้ลูกค้าเขาอยากได้เป็นลูกปืนซิ่งนะ ผมก็เลยจัดให้เขาเลย แล้วก็สั่งมาใส่ให้เขา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอย่างแรกเราก็ เอาตัวนี้ออกมาก่อนนะเอาตัวนี้ออกก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมเอาสักกุไลแป๊บนึง ขั้นตอนแรกเราก็หาเหลี่ยมนะหาเหลี่ยมแล้วก็งัดไอตัว กิ๊บล็อกตัวนี้ออกมานะครับ เป็นกิ๊บล็อกนะครับ โอเค แล้วก็เอาวางไว้ตรงแม่เหล็กเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเหล็กดูดอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหาย ถ้าไม่งั้นเราก็ออกไว้ข้างนอกก็ได้นะครับวางไว้ แล้วเราก็เคาะ เอา ลูกปืนออกนะครับ เคาะลูกปืนออก เดี๋ยวผมเคาะแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็เคาะนะครับเคาะให้มันออกมานะ เคาะอย่างที่ผมเคาะนี่ก็ได้นะครับค่อยๆเคาะเบาๆเดี๋ยวมันก็ออกมานะครับ แล้วเราก็ใช้แกนสปูนตัวนี้ดึงก็ได้นะครับ แกนสปูนดึงซ้ายดึงขวาก็ออกเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ค่อยดึงออก โอเคนะครับ ออกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้ มันจะมีแผ่นรองอยู่ข้างล่างนะครับเราไม่ต้องใช้แผ่นรองออกนะ เราก็ดึงออกจากตัวนี้เลย นะครับนะ ลูกปืนเข้านำมาให้สองตัวนะครับรุ่นนี้มีสองตัว แล้วก็เทียบกันดูนะครับ เพื่อความแม่นยำนะครับแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ซ้ายหรือขวาก็ใส่ด้วยกันนะครับใส่ด้วยกันหมดได้นะครับใส่ด้วยกันได้ ใส่ลงไปเลยนะครับพี่น้องนะ กดลงไปเสร็จปุ๊บแล้วก็กิฟล็อกนะครับ ใส่กิฟล็อก ใส่กิ๊บล็อกไปเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับหนึ่งตัว ขั้นตอนต่อไปนะไอ้ตัวนี้ตัวนี้เราเสร็จแล้วเราก็เอาไว้ห่างๆนะครับ เสร็จแล้ว ตรวจความเรียบร้อยนิดนึงก็ได้นะครับ ให้มันแน่นนะครับผม ดันกิ๊บล็อกเข้าไปให้เข้าล็อกสนิทนะทั้งซ้ายทั้งขวา ลูดไปตามเหลี่ยมนะครับอ่าโอเค ต่อไปเราก็ใช้ ตัวนี้นะครับเพื่อถอดสลักสปูล ใส่ลงไป ตัวสลักตัวนี้มันจะมีสองหัวนะมีหัวแหลมกับหัวตู้นะครับ หัวตู้นี่คือเอาไว้ส่งนะครับ ส่งทีแรกนะครับ พอเรา พอเราส่งทีแรกเสร็จแล้วนะครับ พอหัวหมุดตัวนี้มันไปยันแล้วเราก็เปลี่ยนฝั่งนะครับ เปลี่ยนฝั่งเป็นทางแหลมนะ ขันเข้าไป แล้วก็ส่งไปนะครับส่งไปเลย ส่งไปนะครับส่งจนกว่าหมุดจะออกนะครับนี่โอเคนะหมุดออกแล้วนะ แล้วก็ถอดออกมาหมุดก็จะอยู่ในนี้นะครับ อยู่ในนี้ เก็บไว้นะครับ แล้วก็ ลูกปืนซิ่งมาหนึ่งตัวเราเอาตัวนี้ออกก่อนนะ โอเคไหลลงเลยนะครับ เท่ากันนะครับพี่น้องนะเท่ากัน ใส่ลงไป เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ความลื่นนะพี่น้องนะ แตกต่างกับของเดิมมากนะครับ อย่างไหลเลยเดี๋ยวผมเอาของเดิมใส่ให้ดู แล้วก็ลองหมุนนะครับเปรียบเทียบกัน นี่ครับหมุนหยุดเลยนะ หมุนปั๊บหยุดปุ๊บเลย โอเค ใส่ไปเลยนะครับใส่ไป แล้วก็เอาหมุดใส่เหมือนเดิมนะหมุดใส่เหมือนเดิม นะครับหมุดใส่เหมือนเดิม จับยากมากเลย ลื่น นะครับใส่หมุดเหมือนเดิมนะครับ พอใส่แบบนี้แล้วเราก็ใช้เหล็กส่งตัวเดิม ครับเหล็กส่งตัวเดิม ใช้หัวตู้นะครับหัวตู้ส่งนะ ไม่ต้องใช้หัวแหลมนะครับ ค่อยๆส่งเข้าไปนะครับ เราก็กะระยะนะครับเว้นระยะให้มันอยู่ กึ่งกลางนะครับตัวนี้ยังไม่กึ่งกลางนะ นี่ไม่กึ่งกลางแล้วก็กะระยะให้มันกึ่งกลางนะครับ โอเคแบ่งกึ่งให้ได้นะครับผม โอเคครับนี่ก็กึ่งละ ทางซ้ายทางขวา ก็เสร็จขั้นตอนแล้วนะครับเสร็จขั้นตอนแล้ว เราก็ใส่ประกอบเหมือนเดิม นะประกอบเหมือนเดิม ผมก็ใส่ โอเคนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะลื่นขนาดไหนนะ เรามาดูกัน เดี๋ยวผมปรับ กล้องแป๊บหนึ่ง ก็ เดี๋ยวผมลองปรับ ปรับให้สุดเลยนะครับหน่วงหนึ่ง โอ้นานพอสมควรนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับพี่น้อง เปลี่ยนง่ายๆนะครับ ลูกปืนซาดิสนะครับ ใครต้องการที่จะเปลี่ยนก็มาหาผมที่ร้านได้นะครับ ใครอยากเปลี่ยนมาหาที่ร้านได้เลยนะครับ โอเคครับพี่น้องครับค่าเปลี่ยนก็เดี๋ยวเราก็ดูที่หน้างานเอาเนาะ ถ้ามันยากเราก็ คิดไปตามยากนะครับเพราะว่ารอบบางรุ่นจะไม่เหมือนกันนะ มันจะมีแบบบางอันก็เป็นแบบหมุด หมุดที่ว่าถอดยากหน่อยก็มีนะครับรอกแพงๆก็จะเป็นหมุดถอดยากก็มีนะ ต้องใช้เวลาโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็น คลิปเปลี่ยนลูกปืนซาดิสนะครับ เป็นลูกปืนซิ่งนะครับลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ